ตามที่ดีตลอดกิจกรรมการผจญภัยในครั้งนี้
เพราะตอนนี้มี คุณครูวาทินอยู่คนเดียว
อ้าวอ่านสถานการณ์นี้สถานการณ์เป็นไง
สถานการณ์ขณะนี้หมู่ของท่านได้เดินทางออกสอดแนมมาถึง
ปล่องภูเขาไฟ
ปล่องภูเขาไฟเก่าแก่แห่งหนึ่ง
เก่า
บังเอิญโชคดีที่ปล่อง
พร้อมแล้วนะครับ
ที่กองสอดแนม
พร้อมแล้วเริ่มปฏิบัตินะครับเราจะจับสิบห้านาที
รุ่นเก่าได้สร้างบันไดเชือก ปมทิ้งไว้
ให้
ให้ท่านและหมู่ของท่าน
ลูกเสือเนตรนารีได้อ่านใบงาน
ลงไปใน
ปล่องภูเขาไฟ
ปล่องภูเขาไฟเพื่อสำรวจน้ำ
แล้วให้ลูกเสือ ได้วิเคราะห์
แร่จาก
ตามใบงานแล้วก็ปฏิบัติตาม
ลาวา
ลาวาที่เย็น
ใบงานนั้นๆในเวลาสิบห้านาที
ตัวแล้ว และนำกลับขึ้นมาพิสูจน์
สัญญาณนกหวีดอาจจะส่งไม่ถึงเพราะฉะนั้นจะใช้เสียงประชาสัมพันธ์จากส่วนกลาง
หาข้อเท็จจริง ครั้งละหนึ่งคน ด้วยความระมัดระวัง
ในการปฏิบัติ
อ่า
เพื่อให้เกิด
ให้เสร็จทุกคนภายในเวลาไม่เกินสิบห้านาทีขอให้โชคดี
ความพร้อมเพรียงในการปฏิบัตินะครับ
คำเตือน
อันตรายอย่ารีบร้อนระวังอึดอัด
หายใจไม่สะดวก
หายใจไม่สะดวกกรุณา ใช้ความเงียบ
อ่าดู
อันเนี้ยมันมอง
นายนี่วะ
แสดงว่า
ไม่เห็นหรือมึงอ่านไม่ออก
แสดงว่าเธอต้องทำยังไง เธอต้องลงไปสำรวจแร่น้ำใช่ไหม
อ่า
อ่าลงไปยังไงล่ะทีนี้
อ้าว
หมุดด้วยครับ
เออดูเถอะไปดูเถอะ
อ่าไปไปดู
ผมนะ
เธอไปก่อนเดี๋ยวค่อยทีละคนไปก่อน
เอาเดี๋ยวเธอไปก่อนละวันเนาะ
ตรง
หาอื่นก่อนครับ
หาอื่นแล้วมึง ขึ้นไปแล้วก็ลง
ระวังล่มนะครับ ผู้เพื่อนอยู่อยู่ฐานนี้ป่ะครับหรือว่า
ใช่ใช่พี่อยู่ฐาน
อ๋อผมก็อยู่ฐานนี้เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวไปหาเก็บ
อยู่สี่คนเลยนะ <laughs> ทำไมฐานนี่อยู่หลายคนไป
มันใช่ไหมเนี่ย
บิทูล
พี่ทูลอยู่ฐานไหน
เออ
นี่ครับ
ฐานอะไร
ไม่ใช่ดอก
ปล่องหนีไฟนี่แหละครับ ตามใบเลี่ยมสีชมพูนะครับ
โอ้ย
มีผมมีพี่วันดี
เอา
มึงถามไอ้จอร์ดใหม่ดู
ตามมาเลยครับตามมาเลย
มึงไม่ใช่แล้ว
เสือตามมาเลยครับ แต่แต่ละหมู่
เออจอร์ดมันเรียกให้กูมาหมู่นี้เนาะ วันดีเขาไปอยู่ไหนน่ะ
วันนี้อยู่ฐานสองใช่ไหม เอามาครับตามมา
เอาลงมาลูกเร็ว
เอาคนต่อไปลูก
เดี๋ยวไม่เสร็จทันเวลาไอ้นั่นมันหาอึงแล้วนั่น
ตามมารอเลยก็ได้ตาม
อ่ะ
ลงมาลงมายืนรอ
ลงมาลูกลงมาลงมา เจออะไรไหม เจอลาวาไหม <laughs> เจอแร่อะไร
เยอะแต่ยา
<laughs> โอ้เจอแร่ทองคำ
ใครเปาเล่นได้กูเล่นได้เลยเฮียรอดูเปา
เออ
ก็ทำไมเขาทำยาวเหล็กไป
เอา ทำอะไรนะเหล็กยาง
ยาง
<laughs> เองตัวใหญ่เลยมายางเหล็กดิ รอได้อยู่
ใครเปาเล่นได้กูเล่นได้
เออ
ฮะ ล้างมันจะลึกถึงไหนน่ะ
ยา เออเก็บไฟฉายนะฝากครูจะรัดสีไว้ก็ได้ ฝากครูจะรัดสีไว้
ก็ประชาสัมพันธ์ไปยัง
เออฝากผู้ชาย
คุณถ่ายคลิปลง
ผู้อยู่ประจำฐานนะครับ
TikTok อยู่เลยใช่ไหม
อืมลงยูทูบ
เด็กคนไหนที่ไม่ไม่ปฏิบัติกิจกรรม
ดิ
หรือปฏิบัติกิจกรรมไม่ผ่านตามฐานนั้นให้ใช้แป้งทาที่หน้านะครับทาที่แก้ม หรือทาที่หน้า
โอ้ยใคร
เราจะรู้ว่าเด็กไม่ผ่านกิจกรรมนะครับ
น้องเล่นไม่ได้
ตอนนี้แป้งกำลังจะไปที่ฐานแล้วนะครับ
ว่านาง
ประสานด่วนนะครับประสานด่วนให้
เออจักแล้ว
ส่งตัวแทน มารับแป้งด้วย หรือมีตัวแทนเอาแป้งไปส่งให้ประจำฐานเรื่อยๆนัทริน
รายงานมั่งเจออะไร เห็นรายงานเลย
อยู่ตรงไหน นึกอะไรไม่ออกให้บอกนัทรินนะครับ
<laughs> เจออะไรมั่งลูกเอ้ย
ถ้าบอกพอแล้วพอเสียงดังครับ
ได้ไหมลงได้ไหม
ลงได้ไหมเห็นบนว่ายางหน่อยไป
ถ้าบอกบอกนัทรินนัทรินไม่พูดทำอย่างเดียว
ทำไมก็ทำยางหน่อยไป <laughs> ก็เธอตัวใหญ่นะ
เสียงดังไปเว้ย
ฐานอะไรฮะ <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายวิดีโอ พี่จรัสจะลองลงใช่ไหม ให้คุณครูลองด้วย <laughs> จริงแต่เหงื่อแตก
ว่าว่า
อ่ะได้ไหม
เล่นไม่ได้ก็
ทำไมหนูเป็นไร
ก็ต้อง
หอบ
เดี๋ยวทานตรงนี้เด้ ก็มีไปนะ
เรียนไม่ได้ว่าเรียนไม่ได้
เล่นไม่ได้ก็ไปเด้
ไปลูกเรียนไม่ได้ก็ถามเขาที่ได้ทาแป้ง
เออ ทานทานไปตรง
เออกลุ่มก็จะได้คะแนนหลบสองเลย
เพราะว่าเพราะอะไรเออตัวใหญ่โพด
พี่เฟิร์น
จ้า
เอาเก็บไว้ให้เด็กหน่อยผมอยู่ฐานนู้น อันนี้ป่องไปแล้วผมอยู่อุโมงค์
พี่จรัสอะสมมุติผกอะดิเส้นให้เด็กหน่อยวะ
อันนี้อะไร
อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือฐาน
ปากกาแม่
ลอดปล่องภูเขาไฟ ขาเดี๋ยวเดี๋ยว
ปากกา